ไปพี่น้องผม มือนี้กับคลิปยามบ่วงล้วนล้วน ยามบ่วงรั่วรั่ว เฮาสิไปแบบชิวๆเนาะครับเนาะ ดาวก็มีอยู่เทิงฟ้าเด้อครับเด้อ ได้ละนี่ละไม้บ่วงเฮา แสงไฟผู้ใด เฮาสิไปยามทางพี่ก่อนเพราะว่าบ่าวมีเห็นแสงไฟ อ่าซึ่งบ่แน่ใจว่าไฟผู้ใด ผู้ใดอีเกิง ตอนตีสี่พี่น้อง กู้เลยเด้อครับเด้อมื้อนี้บ่ได้กู้ย่านเพิ่นเกี่ยว เข้า แล้วบ่วงเฮาสิเสียอีกคือยังฟังนั่นเสียไปสี่หลัง มันก็บ่ไหวเนาะครับเนาะ อยู่ไสล่ะ คืนเลี้ยวมาเบิ่งยากเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเลย ยามกับบ่าวมี ง่ายๆ บ่เรื่องมากสิกู้ไปพร้อมเลยเด้อครับเด้อมื้อนี้ เฮาสิกู้ครับสวัสดีครับกับบ่าวมียามบ่วงกลางคืน ใช่ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีลุ้นว่ะพี่น้องโอ้ ยังดีๆอยู่เลยครับเด้อนี่ยังดีๆอยู่ บ่าวมีคิดว่าบ่มีแล้วล่ะหนู เฮ้ย นี่บ่วง เดี๋ยวคืนมาเขาจะกูกลับเนาะครับเนาะ ขออภัยครับ อุ้ยผ่านอยู่พี่น้อง เฮ้ยหลังนี้ผ่านว่ะ นั่นผ่านผ่าน เอาจังไดดี แสดงว่ามีหนูบาดคือคือกูบ่ได้แล้วแบบกูบ่ได้ อ่าเพิ่นสิเกี่ยวบ่เข้ามือบ่ฮู้แต่ว่า กูบ่ได้ห่างต่อห่างต่อกันแนวนี้ ยาวไปดีพี่น้องเราบ้ามีเสียมาห่างไปนี่อีกหลังหนึ่ง คัน คันพลาดแนวนี้เราต้องห่างต่อ ว้าวว้าว เที่ยวแล้ว มาแล้วประกรณ์ทองพี่น้อง บ่มีเลยว่ะ อืมงูฟังทางนี่บ่แลน แลนลัน ไปเอาไปห่างนี่อีกหลังหนึ่ง ห่างนี่อีกหลังหนึ่ง เออครับมันตำแนวนี้มีหนูอ่ะ ประเด็นคือมีแล้วมันสีตำบวกเฮาบ่เท่านั้นล่ะ เดี๋ยวมาหาอีกหลังหนึ่งพี่น้อง หนักคันแนวนี่หนัก เพราะว่าปักยาก นี่พี่น้อง ประเด็นคือมันสิเดือขึ้นบ่ถอนละ ไป เฮ้ย แต่มันต่ำมันก็มีความหวังอ่ะเพราะว่ามันเข้ากันว่าผ่านบวก แสดงว่าหนูยัง อาจสิตัวใหญ่อ่ะ บ้าวมีแต่ว่าอาจสิตัวใหญ่ตัวนี้เพราะว่า ขว้างบ่ค่อยดีแต่ว่ามันแล่นนะ ยามว่าง มาหมานบ่ <laughs> คือกันคือกัน เอา มาพ่อพ่อก้อนทองพี่น้องคันบ่ได้หนูก็ต้องมาหาพ่อก้อนทองเนาะครับเนาะ อ่า ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิบหลัง อีกสิบหลังบ่ได้ยังว่ากัน เออย่างหน่อยนะเขามีซีนงัวห้อง คันเว้าถึงว่า เอาซีนงัวแล้ว พยายามบ่มันบ่เข้ากันบ่ถือกันเลยอย่าไปหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ไม้นี่เป็นสงสัยที่บ่าวบ่วงบ่าวมีเสียสี่หลังเลยครับเด้อ บ่วงบ่าวมีเสียสี่หลัง บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน อยู่ไม้นี่คือบ่วงเสียสี่หลัง แล้วก็ เสียแบบหน้าหงุดหงิดพร้อมมาก็คือเอาละ บ่ว่ากัน มีปลาบ่อยู่ จังแม่นอิหยังดอกแนวดักเพิ่นก็ได้ นี่หลังแรกสิเสียเด้อ บ่าวมีก็งงอะว่า มันเสียได้จั่งใด เสียนี่หลังนี่เสียนี่เห็นคล้องบ่ เสีย หลังนี่เสีย ประเด็นคือเสียบ่ว่าเด้แต่ว่า มันมาเสียหลังที่สองอีกอยู่นี่บาดนี่ หลังที่สองเสียอยู่นี่ เอาตรงๆเลย มันเสียไปได้จังใด นี่คล้อง ก็จักสิว่าจังใดพี่น้อง โอ้คนมาสะพี่น้อง หูเลยคนมาสะคนมาสะ เขาเห็นเขา ขอดเขามัดไว้จังซี่นะเขามาสะ นี่แหละครับการไม้บ่วงบ่ดีอย่างหนึ่งจังซี่แหละ นี่ อยู่นี่ก็เสีย นี่ อยู่นี่ก็เสียนี่ นี่ เสียแต่เงิด เขาเอาไปหยังวะ พี่น้องว่าเขาเอาไปหยัง โอ้ยมันเสียหลายโพด เสียหลายโพด หลังนี่ก็ผ่าน เหลืออีกไม้หนึ่งอยู่บ้านหน้าเลี้ยงหรือบันดอนของเฮาเด้อพี่น้องเด้อเหลืออีกไม้หนึ่งเอาก็บ่ถือก็อย่าว่ากัน เดี๋ยวขอห่างก่อน